ต่อไปนะคือ เมื่อซื้อเมาส์มาแล้วมึงก็ต้องมีแผ่นรองเมาส์ แผ่นรองเมาส์เนี่ยแม่งมีหลายแบบมาก หลายแบบแบบหลายแบบอะมีแก้วมีเหล็ก แล้วก็มีแบบปกติ ซึ่งคนที่สิ่งที่เราเห็นได้เพื่อก็คือแบบปกติซึ่งจะเป็น ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไร แต่ให้แนะนำจริงๆ ก็อะไรก็ได้เหมือนกัน <laughs> สมมติว่ากูไม่ได้อยากจะเป็นอะไรที่มันไม่ได้อยากจะเล่นเกมแบบ hardcore อะไรขนาดนั้นไม่แบบกูไม่ได้อยากจะเป็น pro player อะไรเงี้ยก็อะไรก็ได้ครับไม่มีปัญหา มึงวางบนมึงไม่ต้องใช้แผ่นรองเมาส์เลยก็ได้เอาจริงๆแบบมึงใช้วางบนโต๊ะแล้วก็เลื่อนเลยเอาให้สนุก แต่ถ้าคุณอยากไปเล่นเกม FPS เก่งๆหรือแบบอยากจะเล่นอะไรที่มันเก่งไม่ต้องเป็น FPS หรอกหลายๆอย่างอะไรที่เป็นเกมอะไอ้เหี้ย เล่นเกมเก่งไม่ว่าจะเกมไหนก็เกมที่แม่งใช้เมาส์อะไอ้สัตว์ นั่นแหละคุณจะต้องซื้อแผ่นรองเมาส์ที่ค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อย ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็น Aqua Control นะฮะ ก็ฟังเข้ามาเหมือนกันก็เลยลองซื้อมาดู นี่ผมเป็นอันนี้ ฟังเข้ามาก็เลยลองซื้อมาดูก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งใช้ได้แม่งดี รู้สึกว่าแบบมีสัมผัสที่ค่อนข้างที่จะแบบ มีความลื่นและความหนึบของตัวแผ่นรองเมาส์ที่ค่อนข้างดี นะฮะแต่ว่าคุณจะสามารถซื้อ แผ่นรองเมาส์ปกติ gaming ก็ได้ จริงๆก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ต่างกันขนาดนั้น สิ่งที่จะรู้สึกได้มากที่สุด ระหว่าง อันที่เป็นแบบถูกแนะนำมากับอันที่เป็นแบบอะไรก็ได้ คือการ กูเหี้ยใช้ภาษาไทยละมันเขียนยาวการ clean นะฮะการ cleaning ก็คือการทำความสะอาดนั่นเอง เพราะว่า แผ่นรองเมาส์เนี่ยใช้ไปเยอะแม่งสกปรกนะฮะแค่นั้นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่แผ่นรองเมาส์สกปรกคืออะไรคือแม่งฝืดมากๆแม่งฝืดแบบฝืดอะแบบฝืดอะ พอฝืดแล้วมึงทำไงมึงต้องซักไอ้เหี้ยมึงต้องซักแผ่นรองเมาส์คุณต้องซักแผ่นรองเมาส์นะฝากมึงฟังกู มึงฟังกูมึงต้องซักแผ่นรองเมาส์ไอ้เหี้ย ถ้าคุณอยากจะมีชีวิต gaming ที่ดีพอคุณต้องซักแผ่นรองเมาส์นะฮะ คุณอยากจะลองที่แบบที่เป็นอาจจะเป็นแก้วหรือว่าเป็นเหล็กก็ได้เพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งซักปาดทีเดียวเสร็จก็ได้แต่ว่าผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้สึกที่คุณชอบ นะฮะ ก็เป็นอะไรที่คุณจะต้องไปลองดูเหมือนกัน ต้องไปลองเองเท่านั้นถึงจะแบบเข้าใจ และรู้ แต่ ถ้าพูดจริงๆแล้ว มันไม่ต้อง hardcore ขนาดนั้น ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง hardcore ขนาดนั้นในเรื่องของแผ่นรองเมาส์นะฮะ ได้คิดก็คือให้คำนึงถึงก็คือ การทำความสะอาดอย่างเดียวเลย ว่าแบบผมคิดว่าแผ่นรองเมาส์แต่ละแบบมีความจำเป็นที่จะต้อง ทำความสะอาดที่ต่างกันแบบบางอันแม่งจะแบบสกปรกง่ายแล้วมึงจะต้องแบบซักบ่อยหน่อยบางอันก็แบบไม่ได้มีปัญหามาก มั้ง คือแบบคือแผ่นรองเมาส์มันไม่ใช่อะไรที่แบบถูกมองว่าสำคัญขนาดนั้นอะซึ่งมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นจริงๆ เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนแบบเราไม่เปลี่ยนอยู่แล้วอะแผ่นรองเมาส์อะปกติเราใช้แบบเป็น10 ปีอะแผ่นรองเมาส์อะเราไม่ มานั่งเปลี่ยนหรอกเว้ย นะเราก็ไม่ค่อยจะรู้หรอกว่าแบบสัมผัสอื่นแม่งเป็นยังไงอะแบบถ้า พูดตรงๆก็ถ้ารู้สึกว่าแม่งฝืดก็เอาไปซักไส้เหี้ย สมมติถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าแบบเป็นสกปรกหรือไม่สกปรกจริงๆก็แนะนำให้เป็นซื้อแบบสีดำไปเลย สีดำหรือสีขาวไปเลย เพราะถ้าเป็นสีขาวปุ๊บก็ก็น่าจะก็จะรู้ได้ว่าแบบ ก็จะรู้ได้ว่ามันสกปรกหรือไม่สกปรกถ้าเป็นสีขาวก็ไม่ต้องทำอะไรแต่เพราะว่าเป็นสีดำนะฮะ คุณสามารถที่จะแบบ เอานิ้วขูด เนี่ย มันก็จะเป็นคราบสีขาวเป็นฝุ่นคราบฝุ่นขึ้นมาให้คุณเห็นว่าแบบเฮ้ยกูสกปรกละ ก็เอาไปล้างซะเหี้ยแค่นั้นแหละ แค่นั้นเอง ในเรื่องของแผ่นรองเมาส์นะฮะ กูยังไม่ทันเข้าเรื่อง YouTube เลยเนี่ยกูยังไม่ได้เป็น Youtuber เลยนะเฮีย นะกูบอกแล้วกูละเอียดจริง เรื่องไรสาระบอกแล้วจัดเต็ม ถ้าคุณจะเป็นยู <laughs> ถ้าคุณจะเป็น Youtuber กลับมารูปนี้อีกแล้ว Youtuber นะ สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือ แตก ไมโครโฟนนะฮะ คุณจะต้องมีไมโครโฟน ที่ดี ถ้าคุณมีไมโครโฟนที่ไม่ดีมันก็จะเป็นอย่างนี้สมมติถ้าคุณใช้ไมโครโฟนหูฟัง เสียงไมค์ของคุณก็จะเป็นแบบนี้ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีคนรอคอยมันมากกว่าหลายล้านคนเลยทีเดียว <laughs> เสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้น่าฟังนัก ไม่เรื่องที่ไม่แนะนำเท่าไหร่ คือ ในขณะเดียวกันถ้าคือไมค์หูฟังอ่ะไม่ได้แย่เว้ย แต่ว่าต้องเป็นของที่ดีหน่อย
To be able to be so impactful. I mean, it's just level 2, and you can already see the impact.
Yeah, and he's very stable.
ซึ่งในขณะเดียวกันคือก่อนจริงๆที่แบบที่ติดไปเมื่อกี้ตอนแรกคือแบบ จะบอกว่าไม่ต้องมีไมค์คุณก็เป็น Youtuber ได้ โอ้เดี๋ยวนี้มันก็มีแบบพวกเสียง AI ที่แบบจะทำให้คุณเลย แค่คุณพิมพ์เนื้อหาลงไปแค่คุณพิมพ์ตัวอักษร <laughs> แค่คุณพิมพ์ประโยคลงไปมันก็อ่านให้คุณแล้ว แล้วก็มีน้ำเสียงให้ แต่ว่าเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะฮะ <coughs> ขอบคุณครับ แต่ผมรู้คุณไม่ได้เก่งขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเรามาพูดเรื่องไมค์กันต่อ ไมโครโฟนนะฮะมีอยู่ทั้งหมด2แบบ นั่นคือแบบ กับไมโครโฟนแบบ dynamic นะฮะ และไมค์แบบ คอมเพรสเซอร์ เอ๊ะคอมเพรสเซอร์บัว เอาว่านะฮะไมค์ dynamic ส่วนใหญ่แล้วไมค์ dynamic จะเป็นหน้าตาที่คล้ายกับ ไมโครโฟนทั่วไป เดี๋ยวไปลองตามคาราโอเกะหรือว่าลองตามคอนเสิร์ตพวกนี้ หรือเป็นสิ่งที่ผมกำลังใช้อยู่นั่นเอง และนี่คือไมโครโฟนแบบคอมเพรสเซอร์ แปลกๆกูเขียนถูกปะเนี่ย ไม่ใช่คอมเพรสเซอร์วะ คอนเดนเซอร์ไอสัตว์คอมเพรสเซอร์พอง <laughs> คอนเดนเซอร์ กูก็ว่าเอ๊ะกูว่าความหมายมันแปลกๆวะเฮีย คอนเดนเซอร์ไมโครโฟนนะฮะมันก็จะหน้าตามักจะเป็นแบบนี้แต่แค่มักจะนะฮะ หน้าตาจะไม่เหมือนกับไมค์ dynamic ทั่วไป ถ้าให้พูดถึงความต่างง่ายๆก็คือ ไมค์ dynamic นะฮะ รับเสียง กว้าง น้อยกว่า ในขณะเดียวกันที่ไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะรับเสียง กว้างเหี้ยๆ <laughs> รับเสียงกว้างเหี้ยๆ แล้วก็เสียง หู้ นิด นึง ตัวคอนเดนเซอร์นะฮะ เสียงชัด เหี้ยๆ <laughs> ถ้าว่าง่ายๆถ้าว่า สองคุณประโยชน์นี้นะฮะถ้าให้พูดง่ายๆคือ ไมค์คอนเดนเซอร์จะมีความชัดเจนของเนื้อเสียงของคุณมากกว่าไมค์ dynamic เพราะว่ามันรับเสียงได้มากกว่านั่นแหละ ปกติแล้วคุณจะสามารถที่จะมานั่งดู ถ้าให้ดูแบบกราฟง่ายๆเลยคือไมค์มันนะ นี่ ไม่เชื่อหรอกแต่อันนี้แหละ เนี่ยไมค์ dynamic ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ cardioid นะฮะ ก็คือรับเสียงแค่ข้างล่างเดียวพอข้างหลังเนี่ยจะไม่ค่อยมีเสียง ทีนี้จะมันเดิน ซึ่งตอนนี้ผมกำลังใช้เป็นไมค์แบบ เป็นไมค์ dynamic อยู่ อย่างสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะฮะ ปิดไม่ต้องปิดหรอกไอ้เหี้ย ทีนี้ นี่คือเสียงเวลาที่อยู่หน้าไมค์ และนี่คือเสียงเวลาที่อยู่ด้านหลัง มันจะได้ยินเสียงน้อยกว่า มันจะได้ยินเสียงที่อยู่ข้างหลังไมค์น้อยกว่ามากมันอาจจะ เสียงมันอาจจะสะท้อนกันนิดหน่อยแต่ว่าทนไว้หน่อย <laughs> ทนไว้หน่อยนะโอเค แต่อันนี้คือ ผมใส่ฟิลเตอร์ ตัว ไมค์ไว้อยู่ ก็ อาจจะแปลกๆนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร เสียงกูเป็ดมากตอนนี้จมูกกูโคตรแน่น ก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะนี่คือไมค์ dynamic ถ้าว่าง่ายก็คือ ถ้าเกิดว่าเสียงอยู่ไกลคุณก็จะไม่ได้ยินเหมือนกัน สมมติว่าผมทำเสียง ไม่รู้เหมือนกันได้ยินลองกัน คุณจะไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ผมทำเสียงไปแล้วแต่ว่าคุณไม่ได้ยิน ทีนี้เดี๋ยวกูทำให้ดูเลย เราจะเอาฟิลเตอร์ออกกันนะฮะ expander แล้วก็ noise suppression มันอาจจะดังนิดนึงแต่ใจเย็นกัน นี่ คุณจะรู้สึกได้ว่า เสียงมันไกลขึ้นแล้วก็ใกล้ใกล้ขึ้นเข้ามา อย่างที่ ผมทำให้เห็นเมื่อกี้นะฮะ นั่นแหละก็คือมันจะรับเสียงได้น้อยกว่า ก็คือถ้าเกิดว่าที่บ้านคุณมีเสียงอะไรค่อนข้างมากมายเนี่ยก็ แนะนำให้ใช้ตัวไมค์ Dynamic เอานะฮะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องระวังให้ดีๆ ก็คือไมค์ Dynamic เนี่ย USB type มีน้อย USB type มีน้อยครับ คุณจะต้อง เลือกดูดีๆว่าแบบ ไม่ใช่แบบเดินไปร้านแล้วก็ซื้อแม่งมาเลยหนึ่งอัน ไม่ได้คุณไม่งั้นคุณจะต้อง มันจะกลายเป็นสาย XLR แทน แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นสายแบบเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นรูปอย่างเงี้ยมันจะเป็นสาย XLR อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะไม่คุณจะไม่มีสายแจ็คต่อ คุณจะต้องมีมันทำให้คุณจะต้องมี interface เพิ่มขึ้นมาก็คือไอตัวหน้าตาแบบนี้ นี่ เอาไว้เสียบ ซึ่งจริงๆ พอคุณใช้ professional มากขึ้น คุณจะเริ่มใช้อันนี้ แต่แบบในความเป็นจริงแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกัน ไม่ได้จำเป็นเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะแบบไม่ต้องมีก็ได้ <laughs> ไม่ต้องมีไม่ต้องมีแบบเปลืองตังค์ไม่ต้องนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลือกยี่ห้อดีๆ เลือกยี่ห้อกับรุ่นดีๆ ส่วนนี้ก็ fuck ตัวนี้ก็มีเยอะ นั่นแหละ เรียกได้ว่าเป็นส่วนใหญ่กว่า ไม่ต้องหรอกไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะ จะเป็นไมค์ที่รับเสียงกว้างเหี้ยแบบมึงทำเหี้ยมึง แบบเสียงเด็กแม่งร้องอยู่แบบมึงนั่งอยู่ในบ้านเสียงเด็กแม่งร้องอยู่หน้าปากซอยไม่ถึงหน้าปากซอยน้อยตรงกลางถนนมึงยังได้ยินอ่ะ ไมค์ไม่ยังจับอ่ะ นี่คือโพสต์ที่ผมทำไว้นะฮะในตอนที่ผมกำลังอัด เกมอยู่ แต่ว่าอัดเกมอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วแบบเล่นๆอยู่แล้วเสียงเด็กแม่งเล่นอยู่ตรงกลางถนนอะ แต่เสียงเด็กแม่งเข้าไมค์กูอะกูแบบ what the fuck กูได้ยังไง นี่คือความกว้างในการรับเสียงของไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะ คือมันกว้างเหี้ยๆกูว่ามันกว้างไปหน่อยเอาจริง ส่วนสามว่าเสียงชัดขนาดไหนเสียงว่าชัดชัดค่อนข้างมากมากกว่าเสียงที่กูทำอยู่ตอนเนี้ย ให้รับง่ายที่สุดคือแป๊บนึงนะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่กับ Resident Evil Village part ที่ 2 กันแล้ว
เนี่ย เสียงชัดปะ เนี่ยเสียงค่อนข้างชัดมากชัดกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ ค่อนข้างมากถึงมากที่สุด เพราะว่าตอนเราใช้ไมค์ dynamic แล้วก็ฟิลเตอร์ค่อนข้างหนัก <laughs> ยังไม่ได้เบาลงเพราะว่าคงจะไม่ได้เบาละ <laughs> สิ่งที่ต้องแนะนำเกี่ยวกับไมค์สองไมค์ dynamic และนี้คือ แนะนำ ราคาสูง ราคาพอดี คุณภาพและราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันมาก คือไมค์ dynamic เนี่ยสิ่งที่ผมใช้ตอนเนี้ยกับไมค์ที่ผมเคยใช้แล้ววันในการทำ channel ทั้งหมดเนี่ยมีราคาทั้งหมด 2,500 2,500 ไมค์ที่ผมแสดงในนี้ก็คือราคา 2,500 เป็นตัว นี่เป็นตัวนี้ ซึ่งเสียงก็มีความชัดเจนค่อนข้างมากอยู่แล้วเวลาที่ใช้ใช่ไหมล่ะ ส่วนไมค์ dynamic เนี่ยคุณจะสังเกตว่าไมค์มันจะคือถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้เว้ยมันใช้ได้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าแบบ งบเยอะหน่อยแบบเงินเหลือเงินกูเหลือให้ซื้อถ้าจะใช้ไมค์ dynamic คือใช้ราคาที่สูงไปเลย พวกตัว Shure อย่างเงี้ย เนี่ยรุ่นฮิตสุดไมค์ dynamic ฮิตสุดฮิตฮิตแบบฮิตทุกที่อ่ะนั่นในใช้พี่วูดดี้ใช้ กูเดย์ใช้ พวกรายการพอดแคสต์อ่ะไม่ใช้อันนี้หมดอ่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเสียงก็จะรับได้ค่อนข้างดีมากถึงมากที่สุดแต่ถ้าเกิดไปฟังของนั้นเนี่ยคุณจะฟังได้เลยว่าเสียงแม่ง EQ หนักไปหน่อย <laughs> ยอมรับต้องยอมรับว่าเสียงนั้นของนั้นเนี่ยคือ EQ แม่งหนักไปหน่อยเอาจริงต้องปรับคือมันต้องปรับมันนิดนึง เพราะบางทีแล้วเนี่ยตัวไมค์ dynamic ราคาสูงอ่ะ จะมี EQ Auto โอ้โหลายมือกูหมาไม่แดก จะมี EQ ให้เลย EQ คืออะไร ถ้าฟังถ้ารู้จักภาษาเกี่ยวกับดนตรีหน่อยก็น่าจะเข้าใจได้ ว่า EQ คืออะไรนะฮะเป็นการเพิ่มย่านเสียงและลดย่านเสียงจะมีโหมดมาให้ Mic Condenser ไม่น่าจะมีเท่าไหร่เพราะว่ามันคนละหน้าที่กันนะเอาจริงๆนะอย่างที่บอกนะฮะถ้า Mic Condenser เนี่ยใช้ราคาแบบถูกหรือพอดีได้ก็ 2,500 5,000 ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่าราคาหมื่นไม่ได้รู้สึกไม่ได้มีความต่างขนาดนั้นไม่ได้จำเป็นเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่า Mic Dynamic เนี่ยโอเคราคาประมาณ 10,000 กับ 2,500 เนี่ยก็ต่างกันมาก ราคา 5,000 ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าไม่แนะนำอะไรที่มันครึ่งๆกลางๆนะฮะ ซึ่งไมโครโฟนน่าจะหมดไปแล้ว หมดยังวะ หมดแล้ว